สวัสดีน้องๆที่อยู่ทางบ้านกันทุกคนครับวันนี้ครับเรามาเล่นใน map ที่เป็นแบบรถอีกแล้วนะ วันนี้รู้สึกจะ map นี้เนี่ยผมจะ สมประกอบที่สุดแล้วนะก็คือเนี่ยทรงผมก็โอเค เข้ารูปเข้าร่างนะครับไม่ตัวเล็กหัวโตอะไรกันอีกนะอ่าแล้วนี่ก็ไรเฟิลนะครับอามา อันดับแรกนะครับอันนี้รู้สึกว่าเหมือนจะให้เราซื้อรถนะ อ่า แค่แค่ อ่าแล้วครับว่าคันไหนดีเอาคันนี้มันน่าจะใช้ไม่ได้ อันนี้ราคาตอนเนี้ยคือเริ่มต้นของเราเลยเนี่ยครับก็คือเข้ามาเนี่ยจะมีตังอยู่ที่สามหมื่นเจ็ดพันนะครับแล้วคันนี้นี่ อ่าความเร็วนะครับ speed อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้า อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นี่ร้อยห้าสิบห้างั้นผมเอาคันนี้แล้วครับเอาสี สีอะไรดีสีเหลืองสีเขียว สีดำสีเทา ผมเอาอันนี้ดีกว่ามนๆหน่อยอ่ะ แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย นี่เลยอันนี้อะไรเนี่ยลองเปิดดูก่อนโอ้เปิดเครื่องได้ด้วย เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง เฮ้ยผมว่าแมปนี้โอเคนะสำหรับแมปที่ว่า ชอบขับรถอะไรงี้นะ แมปนี้ผมว่าโอเคเลย อ่ะลองซื้อเลยครับคันนี้ โอ้ได้แล้วครับศูนย์บาทฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับข้างนอกซื้อเสร็จแล้วนะครับก็ออกไปเลย อันนี้เปิบ โอ้มาถึงก็ฟ้ามืดแล้วอะ ยังไงดี เฮ้ย เฮ้ยดูรถไรเฟิลดิครับอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อยขอดูหน่อย ทุกคนทุกคนดูรถของไรเฟิลดิ โอ้ สวยสวยสวยรถสวย น่าจะตกแต่งกันได้ด้วยนะรถแบบนี้นะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปขับรถกันดีกว่าพวกเรา ผมมีฟังก์ชันเยอะมากนะมีเข้าเกียร์เองก็ได้นะ มีเฮดบีบแต่ อันนั้นเบรกนะครับวิทยุเปิดได้ด้วย โอ้สามารถเลือกเพลงได้ด้วยครับโอ้เจ๋งดี โอเคมันสามารถเลือกเพลงได้นะทุกคน โอ้เจ๋งอะเจ๋งเจ๋งมากเจ๋งมาก โอ้โห เอ้ยเจ๋งดี เปิดได้เปิดได้ มีกดในตาด้วยนะก็กดชิปนะครับกดชิปค้างไว้ ว้ายเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไข่ไข่ไข่
Easter egg
ไข่ไข่ เออ ได้แล้วมันเอาไว้ทำอะไรเอ่ย ตรงนั้นอีกอันนึงอะไรเนี่ยไข่เหมือนกัน ปึ๊บเหมือนมันมีอัปเดต Easter egg นะ อ๋อต้องเข้าเกียร์เองด้วยถอยหลังโอ้แม่เจ้า อ่ะ ถ้ากดตัว M เนี่ยมันจะเป็นแบบเกียร์ manual นะ แต่ถ้าเกิดว่าเรากดซ้ำอีกทีก็คือจะกลายเป็น auto นะครับ เดี๋ยวนะเก็บไข่ได้กี่ใบแล้วเนี่ย อ๋อตามนี้หรือเปล่าถ้าเกิดว่าเก็บเยอะๆเนี่ยมันก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆหรือเปล่าอันนี้ถ้าเก็บยี่สิบสี่ใบ จะได้รถคันนี้ ถ้าเกิดว่าเก็บสี่สิบแปดใบนี่คือจะได้อันนี้ เฮ้ยโอเคอยู่ งั้นเดี๋ยวเราตามหาไข่กันก่อนดีกว่าครับพวกเรา ไปเลยครับภารกิจปลดล็อกครับเก็บไข่ โอ้โห เอ้ยนี่เรียบร้อย ไหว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  ไหนตรงไหนอีกเอ้ยข้างบนหรือเปล่าเมื่อกี้นี้เห็นแวบๆใช่ไหม ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงเดี๋ยวขึ้นไปดูฮะ ไม่มีตาตาผาดไปใช่ไหม โอเค เฮ้ยนั่นนั่นนั่นไข่เห็นไข่ไม่ได้เลยต้องกระโจนเข้าไปในหาไข่กันนะ นี่ฮะว้าว เฮ้ยเซอร์ คุ้มไหมเนี่ย เก็บไข่นี่หน้าทิ่มกันเลยทีเดียว แบบนี้นี่เขาแจกรถโอเคมากเลยนะเขาแจกรถดีนะ กิจกรรมเขาโอเคครับ แล้วมีอะไรพวกนี้ด้วยเดี๋ยวค่อยมาลองนะ ตอนนี้คือผมต้องการที่จะทำภารกิจเก็บไข่ก่อนนะครับ เฮ้ยแล้วออกทางไหนเนี่ย อ่ะถนนถนนอยู่นี่ถนน ไปทางถนนนี่แหละอ้าวเจออีกใบหนึ่งแล้ว นี่ ทางโน้นมีไหม นี่เอ้ยนั่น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 เห็นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแล้วแล้ว สีม่วงสีม่วงทุกคนเห็นไหม นี่มันอยู่ทางนี้ครับสีม่วงเมื่อกี้นี้ แวบแวบ นี่ไง เจอแล้ว นั่นนั่นนั่นอีกใบหนึ่ง อีกใบหนึ่ง ฮึดอ่าตรงนั้นด้วยครับตรงชายหาดโอ้ ตรงนี้ไข่มาเพียบเลยครับเป็นดงเลยอ่ะ โอ้ อย่างนี้ก็ครบไวนะเนี่ยอ่ะจริงๆ อ่ะ กี่ใบละ ตอนนี้สิบสามใบ สิบสามใบแล้วครับขาดอีกเพียบเลย รีบก่อน สิบสามใบ อยู่ตรงไหนอีก มองซ้ายมองขวาอ่ะนั่นนั่นนั่นเห็นไกลๆเฮ้ยนี่ด้วยโอ้โห โทางนี้สองใบ ว้าวขุมทรัพย์เลยครับ อ้าวแล้วมันเข้าข้างในไงอ่ะเห็นข้างในอ่ะใบหนึ่ง ทางเข้าทางไหน ลงจากรถไปเก็บได้ไหม เฮ้ยนี่ไงเดินเข้ามาได้ครับทุกคน อ่าได้อยู่ได้อยู่แบบนี้ได้อยู่ คือเราเดินเองก็ได้นะทุกคน ไม่จำเป็นต้องเอารถเหยียบก็ได้นะ ทางอ้าวไปไหนละนี่นี่นี่ทางนี้ใบหนึ่ง ปัง ทับไข่แตกเลย เอ๊เห็นว่าแวบนะตรงไหนเอ่ย นั่นข้างหลังครับ โอเค เฮ้ยแต่ข้างล่างอะชัวร์นี่ครับโอ้ สองอันเลย ตรงนั้นอันหนึ่ง เอ้ยเดี๋ยวตกน้ำเปิบ โอเค ทางนี้ใบหนึ่งครับ ผมว่าไม่ยากนะจริงๆเก็บไข่เนี่ย เพราะว่าแบบมันอยู่ทั่วเลยอะทั่วเมืองเลยไปตรงไหนก็เจอนะ โหแล้วไปอยู่ซะตรงโน้น พระเจ้าเอารถไปนี่รถจะตกไหมเนี่ยเดินไปดีกว่าเนาะ โอเค นอนครับทุกคนทางโน้นอีกใบหนึ่งฮะโอ้โหเห็นแต่ไกลเลย แล้วจะไปยังไงวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวรีบไปที่รถกันก่อน เฮ้ยทางนู้นเอาแล้วทางออกมาอยู่ทางไหนแล้วเนี่ยคันนี้ หลงทางเลย มัวแต่มองไข่ <laughs> แล้วรถมันลงน้ำได้ไหมผมอยากรู้อ่ะเดี๋ยวลองดูฮะ เฮ้ยตึมเฮ้ยลงได้ครับน้ำลงน้ำได้รถแรงด้วยโอ้โหทะลุลงน้ำไปเลย เออโหจะขึ้นบันไดซะหน่อย <laughs> อันขึ้นไม่ได้ อ่ะขึ้นบันไดก็ลงก็ได้ครับ โอเค มันจะมีไหม เฮ้ยนี่ไงนี่ไงอีกใบหนึ่ง ฮึดจุ๊บ เออเก็บไข่ไปเลย มันไม่สตาร์ทรถให้ผมครับ <laughs> นี่นั่นนั่นตรงนั้นใบหนึ่งสปอนไวเหลือเกิน อันนี้แค่วิ่งไปวิ่งมานี่ตอนนี้ก็ห้าหมื่นสามแล้วนะ ไข่จ้า ได้ยินไหมว่าของใคร <laughs> แล้วมันไก่จ๋านะนี่ไข่จ๋าไม่ใช่นะ อยากเจอไข่เอาไข่คืนมา อีกประมาณยี่สิบสี่ฟองนะ อยู่ไหนเอ่ย นู่นฮะ อยู่ข้างบนนู้นอันนึงอ่ะ ขึ้นทางนี้ได้ อ๋อ นี่ไง ทางขึ้น น่า ไม่รอดหรอกไอ้ไข่เอ๋ย เฮ้ยเชื่อ ได้ไหม ได้อยู่ แล้วก็มีตรงไหนอีก ตรงไหนเนี่ย ไม่เห็นแล้ว เฮ้ย ไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย <laughs> ทางขาดนะ ตามหาไข่ต่อครับ ได้ ครึ่งทางแล้วครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ครึ่งทาง ถ้าอย่างนี้เราก็ได้รถคันนี้แล้วสิ นี่ครับ จริงๆด้วยได้คันนี้แล้ว เหลือคันนี้ครับ สี่สิบแปดใบ ตอนนี้เราได้ ยี่สิบห้า ฟองครับ เหลืออีก ไม่เท่าไหร่แล้วฮะ ครึ่งหนึ่งหรือครึ่งทางครับ เฮ้ย เหมือนข้างบนจะมีนะ ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เห็นเหมือนแวบๆ อ่ะใช่แหละ ผมว่ามี นั่นไง นั่นไง เห็นหัวริมๆ รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเดินขึ้นไป นี่ นี่ ตรงนี้ก็มีครับ อ่ะ เดินขึ้นไปเก็บก็ได้ นี่อ่ะ แล้วก็มีข้างบนอีกแหละ เมื่อกี้เห็นอยู่ละครับ ข้างบนนั่นแหละ มีแน่นอนชัวร์ๆนะ เห็นแวบๆ ถ้า ถ้าขึ้นไปไม่เจอนี่หมาเลยนะ <laughs> โอเค ลองดูครับ ผมว่ามี ทุกคนว่ามีหรือเปล่า เราจะเก็บไข่ได้หรือเราจะกลายเป็นหมานะ <laughs> อยู่ไหน ออกมา ออกมา อย่าซ่อน อย่าซ่อน เบล อยู่ไหน อ้าว นี่ไงว่าไม่หมานะ เห็นเปล่า บอกแล้วว่ามี นี่ฮะ โอ้ย เกือบแล้ว เกือบหมาละ <laughs> โอเค ต่อเลย แล้วรถเราอยู่ข้างล่างนะ อ่า ตรงนี้เปล่าวะ อ่ะ โดดไปปั๊บ เดี๋ยวก็เจอเองแหละ จำได้ว่าอยู่ข้างล่างตกมาขนาดนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตึกสี่ชั้นตกมาขาแข้งไม่หักนะ เออ เก่งขนาดนี้มีที่ไหนอะ มีคนเดียวในโลกครับ ต่อไปวิ่งวิ่งวิ่งโอ้ เออ แล้วทำไมเราไม่สปอนรถออกมาขี่วะ เดินไปหาทำไม ใช่ไหม อันนี้ เดี๋ยวนะ อันนี้สปีดอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวก่อน อยากรู้ ไม่มีบอก โอเค ไม่เป็นไร อันนี้เป็นรถที่ได้จากไข่ตะกี้นะครับ ก็สวยอยู่นะ โอ้เดี๋ยวก็รู้ครับความแรง อยากรู้แล้วก็เหยียบเอา อ่ะเดี๋ยวเราลองเหยียบทางตรงดูก่อนครับว่าเท่าไหร่ เฮ้ยอ่า หมุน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  จะลองความเร็วดูสักหน่อยนะครับตกลงมาข้างล่างก่อนนะ โอ้สีแบบโคตรกลมกลืนนะฮะ เหลืองนะเชียว ไม่รู้ไข่หรือครี เออ ฮะ โดนสิ นั่นไง ได้อีกใบหนึ่ง โอเคได้แล้ว เฮ้ยแมปนี้สวยนะ จริงแมปนี้นี่ สวยกว่าเกมรถหลายๆเกมที่เล่นอีกนะ แล้วแถมรถเนี่ยก็มีอะไรให้เราเล่นเยอะเลยก็เปิดประตูได้นะครับเปิดกระโปรงรถได้เปิดเปิดได้หลายๆอย่างเลยนะแล้วก็อุปกรณ์การแต่งนี่ก็ ค่อนข้างที่จะเยอะนะหลากหลายอยู่ เฮ้ยเรามองข้ามไข่อันนี้ไปได้ไงเนี่ย อ้าวไม่โดนฮะ วิวโอเคโดนแล้ว ตอนนี้นะครับเหลือไข่อีกแค่สิบแปดฟองเราก็จะได้รถคันใหม่อีกคันหนึ่งแล้วนะ เป็นรถรุ่น Limited นะ <laughs> เออรถรุ่น Limited โอเคเราไปหากัน เฮ้ยว้าว โอ้โห ไข่ข้างสะพาน เหมือนคนขายไข่ปิ้งตรงไอ้นี่เลยตรงอะไรนะใต้สะพานพวกตรงสี่แยกไฟแดงอะไรประมาณเนี้ยหลงเดินอยู่ตั้งนานนะขี่รถไปก็ได้เลยนะ เออไม่น่าเชื่อเลย เฮ้ยนั่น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 ฟองหนึ่ง โอ้ โอเค เฮ้ยตรงนี้อีกตรงนี้อีก มีอยู่มีอยู่มีอยู่อุ้ย โดนอะไรเนี่ยลื่น อ่ะ อันนี้มีไหมไม่มีแล้วเหรอ เฮ้ยเอาจริงผมว่ามันไม่ง่ายนะเนี่ยหาไข่เนี่ย แรกๆก็เหมือนจะไม่แรกๆก็เหมือนจะง่ายนะ แต่เอาจริงมันไม่ง่ายนะ เดี๋ยวลองดูครับว่าจะเจออยู่ไหมอ่ะนั่นนั่นตรงสะพานครับ สะพานนี้สองใบเลย โอเคเหลืออีกเท่าไหร่ เหลืออีก เหลือไข่สิบสามฟองฮะ ไกลเข้ามาทุกทีแล้วครับ เฮ้ยนั่นนั่นนั่นตอนนั้นน่าจะใช่ หรือเปล่าในฟาร์มนี้ อ่าใช่จริงด้วย แมปนี้กว้างนะจริงๆทุกคน แมปนี้กว้างมาก วิ่งได้แบบ เพลินเลยอ่ะ มีที่สวยๆเยอะมากนะทุกคนจริง อ้าวรถติด รถติดลม เฮ้ยนั่นนั่นนั่นตรงนั้นหรือเปล่า แวบแวบแวบ แวบนั่นนั่นนั่น น่าจะใช่นะอ่าใช่จริงด้วยทุกคน อยู่ตรงนี้ฟองหนึ่ง ฮึดเออ Easter egg ทุกคนทุกคนผมบอกเลยว่าวิธีนี้โอเค ทุกคนวิ่งรถไปนะครับถ้าเกิดว่าเราหาไข่ไม่เจอนะทุกคนวิ่งรถไปให้ให้ได้เงินเยอะๆเลยครับแล้วเราก็ไปซื้อเครื่องบินครับ อ่าเมื่อเราซื้อเครื่องบินเนี่ยรับรองเลยว่าหาไข่เจอแน่นอนครับบินจากที่สูงแบบนี้นะ โอเค มา ผมเจอตรงนี้ครับเจอจากที่สูงเนี่ย <laughs> เห็นไหมครับ โอ้ตะกี้คือผมขับรถหาคือหานานมากๆฮะแล้วก็ไม่เจอไข่เลยคือผมเนี่ยเหลือไข่อีกไม่กี่ฟองแล้วครับแล้วก็จะได้รถคันใหม่นะ ทีนี้แบบโอ้โหวิ่งหาแล้วหาอีกครับมันไม่เจอฮะ ผมก็เลยตัดสินใจว่าไหนลองวิ่งไปที่สนามบินนะครับแล้วก็ ลองเข้าไปดูครับปรากฏว่า ซื้อเครื่องบินได้แล้วตังค์ผมก็พอพอดีครับผมก็เลยจัดการซื้อเครื่องบินซะเลย ลงทุนเยอะจัดเลยครับซื้อเครื่องบินบินตามไข่เนี่ย แล้วตรงนี้เหมือนอีกฟองหนึ่งหรือเปล่า เหมือนจะมีอีกฟองหนึ่งอยู่ตรงนี้นะอ่าเจอแล้วครับเจอแล้วครับทุกคน นี่อยู่ตรงนี้ฮะ เดี๋ยวเราไปจอดตรงถนนนี่ แอบ <laughs> ลงด้วยความเร็วสูงเลยอ่าโอเค อ้าว <laughs> เครื่องบินเราพังไปแล้วครับ เอ้ย เจอแล้วอีกฟองหนึ่ง ฮ่าเป็นเรื่องง่ายเลยทีเดียวครับแบบนี้ โหรู้อย่างนี้นะผมไม่ต้องมาวิ่งเป็นครึ่งค่อนชั่วโมงนะครับดูครับ มันแอบอยู่อย่างเงี้ยอ่าถามหน่อยวิ่งมาแบบนี้ใครจะเจอ อ่าเห็นไหมครับ เนี่ยขับรถมาแบบนี้ถามหน่อยว่าใครจะเจอฮะ ไม่เจอนะฮะมันแอบอยู่ตรงเนี้ยโอ้โห อ่า โอเค ต้องขอบคุณความคิดของเรานะครับที่ซื้อเครื่องบินเข้ามานะ นำเข้าเครื่องบิน โอเค เอาออกมาใหม่ ไปครับบินต่อ เออ อ่านั่นโอ้โหมาถึงก็เจอเลย อ่ะจอดตรงนี้แหละ โอ้เจอสองฟองเลยครับตรงนี้ แล้วมันเนียนมากครับท่านผู้ชม โอเค จอดละ อีกหนึ่งฟองโหแล้วเนียนมากอือหือ ขับไปเหอะอย่างนั้นอ่ะ โอ้โหแอบเนียน จับทำไข่เจียวแม่มเลยเดี๋ยวก่อน เอาละครับคราวนี้ถ้าเราเก็บใบนี้ได้เนี่ยเราก็จะเหลือแค่สี่ฟองเท่านั้นครับ อ่าเรียบร้อยครับเหลือแค่สี่ฟอง เราบินตามหากันต่อเลยดีกว่าครับแบบนี้ แมปนี้นี่ผมว่าเป็นแมปที่ดีแมปหนึ่งเลยครับชอบครับแมปนี้ คือเล่นได้หลากหลายมากฮะ เครื่องบินก็ได้เรือก็ได้รถก็ได้นะ เจ๋งเจ๋งดีเจ๋งดี เอาละครับท่านผู้ชมและตอนนี้ครับไข่ใบสุดท้ายของผมก็หาเจอแล้วนะ โอ้โหใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงครับมันมาแอบอยู่ตรงนี้ฮะ โอเคงั้นเราเก็บกันเลยครับเพื่อปลดล็อกรถคันใหม่ของเรา เย้ ไหนเอ่ยอันนี้ โอเคนี่เลยครับ ปลดล็อกรถเรียบร้อยแล้วครับคันนี้เดี๋ยวเราจะลองสปอนรถออกมาฮะ คันนี้ อุ้ยดูครับท่านผู้ชมโอ้ และนี่ครับคือรถที่ปลดล็อกออกมาครับ โอ้โหสวยงามครับคันนี้ สวยงามมากครับท่านผู้ชมแล้ววันนี้นะครับภารกิจของเราก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะกลับไปหาน้องไรเฟิลกันครับ เอาละครับแล้วสำหรับเกมนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นเกมที่สนุกมากๆนะครับแล้วก็มีอะไรให้เล่นหลากหลายมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการขับรถนะครับขับเรือขับเครื่องบินนะครับมีเจ็ตสกีด้วยมีเครื่องบินเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ แล้วสำหรับพวกเราสองคนวันนี้ก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ